แพรวา มรดกทางภูมิปัญญาล้ำค่าที่สืบสานมาหลายชั่วอายุคนของกลุ่มชาติพันธุ์ภูไทย ผืนผ้าแพรวาอันงดงามที่ผ่านการสร้างสรรค์อย่างวิจิตรนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน ภูมิปัญญาการต่ำหูกผูกไหมนี้เกือบจะเลือนหาย เหลือเพียงผืนผ้าโบราณเก่าเก็บเพียงไม่กี่ผืน และรู้จักกันเฉพาะในกลุ่มชาวภูไทยเท่านั้น แต่เดิมการเป็นสตรีชาวภูไทยที่สมบูรณ์ต้องฝึกฝนความชำนาญในการทอผ้าให้ได้ครบทั้งสามอย่าง หมายถึงต้องรังสรรค์เสื้อดำหรือเสื้อแขบ เอกลักษณ์เครื่องแต่งกายสตรีภูไทยที่ทอมาจากผ้าย้อมคราม หรือไหมย้อมมะเกลือ แขนเสื้อทรงกระบอก แขนสอบ คอตั้ง สาบเสื้อและคอเสื้อ ตกแต่งด้วยผ้าขิดไหม พื้นแดง ลายสลับสี ผ้าแพรเบี่ยงหรือผ้าสบายใช้สำหรับเบี่ยงทับเสื้อสีดำที่ใช้สำหรับสวมใส่ไปงานพิธีการ มีลักษณะเป็นผ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำจากเส้นไหมหรือฝ้ายที่ย้อมด้วยสีแดงจากคลั่ง มีลวดลายวิจิตรบรรจง ใช้เทคนิคขิดสลับสี มีชายครุย รู้จักกันในปัจจุบันว่าผ้าแพรวา คำว่าแพรในความหมายของภูไทยหมายถึงผ้าและที่มาของคำว่าวา หมายถึงมีความยาวประมาณหนึ่งวา ทอด้วยเส้นฝ้ายหรือเส้นไหม ปัจจุบันนิยมทอด้วยไหมน้อย หรือยอดไหม รังสรรค์ลวดลายอันงดงามวิจิตรบนพื้นสีแดง ผ้าแพรวาของสตรีชาวภูไทยในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีความพิเศษกว่าภูไทยในเขตพื้นที่อื่นๆ คือมีเทคนิคการทอผสมผสานระหว่างการเก็บขีดผสมกับการเกาะลายจก ซึ่งมีความซับซ้อนและใช้เวลาในการทอผ้าแพรวาแต่ละผืนนานนับปี ความงดงามดุจมนต์สะกดจากลวดลายบนผืนผ้าแพรวาแต่ละผืนนั้นมีจุดเริ่มต้นจากผืนผ้าฝ้ายสี่เหลี่ยมขนาดเล็กที่เรียกว่าผ้าแสวผ้าที่สตรีชาวภูไทยสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อเก็บรักษาแม่ลายผ้าแพรวาที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์หรือแม่ลายที่มีความงดงามตั้งแต่ลายพื้นฐานจนถึงลายที่วิจิตรบรรจงเพื่อส่งต่อเป็นมรดกทางภูมิปัญญาดุจลายแทงขุมสมบัติแห่งลายผ้าอันทรงคุณค่าให้ลูกหลานได้สืบทอดและส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ต้นทางแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ลวดลายของชาวภูไทยมาจากหลายแนวคิดด้วยกัน ได้แก่ ลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสังเกตรูปพรรณพฤกษา อาทิ ลายดอกแก้ว ลายดอกไต่เครือ ลายนาคไต่เครือ เป็นต้น ลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสังเกตรูปและพฤติกรรมของคนและสัตว์ อาทิ ลายนาค ลายคนขี่ช้าง ลายม้า เป็นต้น ลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสังเกตรูปสิ่งของเครื่องใช้ อาทิ ลายขันหมากเบง ลายช่อฟ้า ลายขาเปีย เป็นต้น ลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัว อาทิ ลายดาว ลายขอ ลายดอกกระบวน เป็นต้น เอกลักษณ์ลวดลายผ้าแพรวา ประกอบด้วย ลายช่อปลายเชิง หรือลายเชิงผ้า เป็นลวดลายที่ปรากฏบริเวณส่วนปลายของผืนผ้าทั้งสองด้าน ทำหน้าที่เป็นตัวเริ่มและตัวจบของลายผ้าแพรวา นิยมทอลายเป็นเส้นยาว แต่ละลายมีความกว้างประมาณ สี่ถึงสิบ เซนติเมตร การเลือกใช้ลายพิจารณาโดยให้สอดรับกับลายใหญ่ ลายแรก ลายคั่น หรือดอกอ้อมคั่นลาย หมายถึงลายขิดขนาดเล็กที่ปรากฏตามแนวขวางบนผืนผ้าแพรวา ทำหน้าที่เป็นตัวแบ่งลายใหญ่ออกเป็นช่วงๆ แต่ละลายมีความกว้างประมาณ สี่ถึงหก เซนติเมตร ลายหลักหมายถึงลวดลายแนวนอนที่ปรากฏบนพื้นที่ส่วนใหญ่บนผืนผ้าแพรวา ซึ่งอาจจะมีเพียงหนึ่งลาย หรือออกแบบให้มีลายใหญ่ที่ไม่ซ้ำกันในหนึ่งผืนก็สามารถทำได้ ผ้าแพรวาหนึ่งผืนจะมีลายหลักประมาณ สิบสาม แถว หรือประมาณ สองถึงหก เมตร แต่ละแถวมีความกว้างประมาณ แปดถึงสิบสอง เซนติเมตร ทั้งนี้ลายหลักเกิดจากองค์ประกอบสำคัญ สาม ส่วน คือลายนอก ส่วนที่มีลักษณะเป็นตารางรูปสามเหลี่ยม มีลวดลายครึ่งหนึ่งของลายใน คู่ขนานกับลายในไปตลอดความกว้างของผืนผ้า ลายใน คือส่วนที่อยู่ภายในกรอบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งปรากฏอยู่ตรงกลางของแถวหลักลายเครือ คือส่วนที่ปรากฏบริเวณแถวบนของกรอบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนในแต่ละแนว โดยจุดกึ่งกลางของลายจะอยู่บริเวณส่วนยอดของลายเครือ ผ้าแพรวา เป็นงานทอผ้าที่ใช้เทคนิคการสร้างสรรค์ลวดลายผสมกันระหว่างการขิดและการจก ซึ่งในกระบวนการขิดจะใช้วิธีการเก็บลายขิดบนผ้าพื้นเรียบ คัดเก็บขิดยกลาย โดยต้องนับจำนวนเส้นไหม แล้วใช้ไม้ลายขิดสานเป็นลายเก็บไว้ โดยในการทอเก็บลายจะแบ่งเป็นช่วงๆ แต่ละช่วงจะมีการเก็บลายไม่เหมือนกัน ส่วนที่อยู่ตรงปลายต่อกับผ้าเรียบเป็นการเก็บลายคั่น ส่วนต่อไปเป็นการเก็บลายหลักหรือดอกลายผ้าใช้ไม้ในการเก็บลายต่างกัน จากนั้นเริ่มกระบวนการรังสรรค์ผ้าแพรวาด้วยกรรมวิธีการจกหรือการยกเส้นด้ายยืน แล้วสอดเส้นไหมสี ซึ่งเป็นเส้นพุ่งพิเศษเข้าไปในผืนผ้าทำให้เกิดลวดลายผ้าที่ต้องการ การทอผ้าแพรวาแบบภูไทยแท้นั้นจะไม่ใช้อุปกรณ์อื่นช่วย ไม่ว่าจะเป็นเข็ม ไม้ หรือขนเม่น แต่จะใช้นิ้วก้อยของผู้ทอจกเกาะเกี่ยว และสอดใส่เส้นไหมสี ซึ่งเป็นเส้นพุ่งพิเศษแล้วผูกเก็บปมเส้นด้ายด้านบนเพื่อให้เกิดลวดลายโดยใช้การเกาะลายด้วยนิ้วก้อยตลอดจนจากริมผ้าข้างหนึ่งไปยังอีกข้างหนึ่งตลอดทั้งแถวเขาไม้หนึ่งจะเกาะสองครั้งเพื่อให้ลายนูนเด่นสวยงามโดยลวดลายจะอยู่ด้านล่างของผืนผ้าในขณะทอแล้วจึงเหยียบไม้เหยียบตะกอฟืมเพื่อสอดกระสวยแล้วใช้ฟืมกระทบเส้นไหมเพื่อให้ผืนผ้าแน่นซึ่งในการทอผ้าแพรวาจะต้องมีการเก็บลายไปตลอดการทอ ผ้าแพรวาที่ทอในปัจจุบันแบ่งเป็นสามประเภทได้แก่ผ้าแพรวาล่วงคือผ้าแพรวาที่ทอโดยวิธีการเก็บลายขิดทำให้เกิดลวดลายบนผืนผ้าโดยสีหนึ่งเป็นสีพื้นส่วนอีกสีปรากฏเป็นลวดลายตลอดหน้าผ้าผ้าแพรวาจกคือผ้าแพรวาล่วงที่มีการจกเพิ่มดอกเข้าไปในลายผ้าเพื่อแต่งแต้มสีสันให้สวยงามยิ่งขึ้นผ้าแพรวาเกาะคือผ้าแพรวาที่มีลวดลายและมีสีสันจากการใช้เส้นไหมที่หลากหลายเกาะเกี่ยวพันกันไปด้วยกรรมวิธีการเกาะลายหรือการจกและสอดสลับเส้นไหมลวดลายที่ใช้ทอส่วนใหญ่เป็นลายหลักบนผืนผ้าแพรวาซึ่งแพรวาประเภทนี้สามารถทอโดยใช้แบบลายที่ไม่ซ้ำกันเลยในแต่ละแนวได้ด้านล่างของผืนผ้าแพรวาจะมีท่อนไม้เล็กๆแบนๆดันยึดริมผ้าทั้งสองด้านให้ตรงและตึงตลอดเวลาเรียกว่าไม้คันผังโดยมีหน้าที่ยึดผ้าที่ทอให้ขอบผืนผ้าตรงและตึงตลอดเวลาทำให้ลวดลายบนผืนผ้าสวยงาม ลวดลายการทอผ้าแพรวานั้นจะมีความสลับซับซ้อนและมีแบบแผนไว้อย่างลงตัวเช่นมีการกำหนดช่องไฟแบบเป็นเลขคี่ในการทอเสมอภูมิปัญญานี้ทำให้เมื่อเบี่ยงสบายจะปรากฏลวดลายที่งดงามที่สุดตรงกลางผืนอยู่ในแนวบริเวณหัวไหล่ของผู้สวมใส่นับเป็นความอัศจรรย์ของคุณค่าและภูมิปัญญาการสร้างสรรค์ผ้าทอของสตรีภูไทย เอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกประการของผ้าแพรวานั่นคือเทคนิคการจกลายบนพื้นสีแดงอมส้มจกด้วยเส้นไหมสีขาวสีเหลืองสีครามสีเขียวสีดำอันกล่าวได้ว่าเป็นความงดงามตามแบบฉบับของผ้าแพรวา และองค์ประกอบของเครื่องแต่งกายของสตรีชาวภูไทยอีกสิ่งหนึ่งคือซิ่นไหมมีเอกลักษณ์คือมีสีพื้นดำเข้มหรือคลามเข้มโดยหัวซิ่นเป็นผ้าขิดไหมสลับสีขาวเหลืองบนพื้นสีแดงคลั่งตัวซิ่นเป็นผ้าไหมมัดหมี่สีดำสำหรับตีนซิ่นเป็นแถบผ้าขิดสีดำสลับสีแดงคลั่งสีเหลืองสีขาวนอกจากนี้ยังมีการทอผ้าแพรมนเป็นผ้าโพกศีรษะที่ใช้ได้ทั้งในพิธีการและในชีวิตประจำวันมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีทั้งแพรมนขาวแพรมนลายตามแต่วัฒนธรรมพื้นถิ่นนั้นๆ นับเป็นเรื่องราวของผ้าแพรวาที่ถ่ายทอดส่งต่อกันมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีที่คนรุ่นหลังยังอนุรักษ์และสืบทอดเอกลักษณ์ทางศิลปะและวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายภูไทยไว้อย่างสง่างามสมกับเป็นผืนผ้าที่ทอด้วยใจของลูกหลานภูไทยสืบต่อกันมาจวบจนปัจจุบัน